ไมเคิล อัลฟาโรได้ไหมคะ จำชื่ออาจจะเอ๊ะใครนะชื่อฝรั่งฝรั่งแต่ถ้าเห็นหน้าหลายคนอาจจะอ๋อนะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ เขาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ชายแดนที่จุดผ่านแดนที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เป็นฝรั่งคนหนึ่งที่มาลงพื้นที่ด้วย แล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักข่าวจากทำเนียบขาวรู้จักกับทรัมป์รู้จักกับอีลอน มัสก์รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในทำเนียบขาว แล้วก็การรายงานของเขาในวันนั้นเนี่ยดูแล้วเป็นการรายงานที่ เอ็นเอียงเข้าข้างกัมพูชาไม่ได้อยู่ภายใต้ความเป็นจริงคือฟังแล้วดูแล้วน่าจะเป็นแบบอารมณ์ปั้นน้ำเป็นตัวแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนจับโป๊ะนะคะมีหลายเพจในบ้านเรา ไปสืบค้นข้อมูลว่าไมเคิล อัลฟาโรเนี่ยเป็นใครในตอนนั้นก็มีหลายเพจออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นล็อบบี้ยิสต์ไม่ได้เป็นสื่อมวลชนแล้วก็ดูจากบริษัทแล้วเนี่ยเพิ่งจะก่อตั้งบริษัทได้ไม่กี่ปีเมื่อ ไม่นานนี้เองแล้วก็มีพนักงานแค่2คนเท่านั้นดูแล้วไม่ใช่สื่อมวลชนตัวจริงตามที่มีการกล่าวอ้างทีนี้วันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวตนของไมเคิล อัลฟาโรและคนที่มาแฉตัวตนที่แท้จริงของไมเคิล อัลฟาโรเนี่ยก็เป็นผู้สื่อข่าวสำนักข่าว France 24 ประจำประเทศไทยเป็นผู้สื่อข่าว ชาวต่างชาติแล้วก็บอกว่าจริงๆตัวตนของไมเคิล อัลฟาโรเนี่ย เป็นสแกมเมอร์ค่ะ <laughs> โอ้ยนี่เกือบแล้วนะรัฐบาลไทยเกือบจะหลงกลแล้วนะตอนแรกนี่เชิญเขามาเนี่ยนะคะเชิญเขามาดูสถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยเกือบแล้วนะอีกนิดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยนะคะเป็นการเปิดเผยของแมตต์ ฮันต์ค่ะผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว France 24 ประจำประเทศไทยซึ่งเป็นสื่อของรัฐบาลฝรั่งเศสนะคะเปิดเผยเรื่องราวของไมเคิล อัลฟาโรแล้วก็แกรี่ ฟรังชีซึ่งอ้างตัวเป็นผู้สื่อข่าวจากทำเนียบขาวแล้วก็มีการรายงานข่าวที่เอ็นเอียงเข้าข้างกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวเนี่ยนะคะโดยแมตต์ ฮันต์เนี่ยก็บอกว่า เราต้องมาคุยกันถึงเรื่องของความน่าเชื่อถือของไมเคิล อัลฟาโรแล้วก็แกรี่ ฟรังชีรวมถึงสำนักข่าว The Next News Network หรือว่า NNN ที่มีนายแกรี่เป็นผู้อำนวยการซึ่งเขาบอกว่า เราพูดได้อย่างชัดเจนเลยว่านี่เป็นนักต้มตุ๋นหรือเป็นสแกมเมอร์ค่ะเรื่องราวที่ผ่านมาเหลวไหลสิ้นดีคนพวกนี้ไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเอาซะเลยรวมถึงสำนักข่าว NNN เนี่ยไม่ใช่สำนักข่าวด้วยซ้ำเป็นแค่ช่องบนแพลตฟอร์ม YouTube ที่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักในการเผยแพร่เท่านั้นนอกจากนี้ NNN ก็ไม่ได้มีช่องที่มีเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วก็นักวิชาการก็จัดให้เป็นเว็บข่าวปลอมด้วยซ้ำไปนะคะโอ้แล้วก็ในความเป็นจริงพวกเขาเป็นกลุ่มที่สร้างความเกลียดชังโดยมีการหยิบยกสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา มาเล่าเรื่องในสิ่งที่พวกเขาเห็นโดยมีเป้าหมายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แมทฮันยังบอกอีกว่า NNN เนี่ยไม่ใช่องค์กรข่าวที่ได้รับการรับรองในอเมริกาด้วยซ้ำไป หรือแม้แต่ที่ไหนก็ตามนะคะ เท่าที่รับทราบมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำเนียบขาว ยิ่งไม่ที่บอกว่าอ้างว่ารู้จักเป็นนักข่าวในทำเนียบขาวเนี่ยเขาบอกไม่ใช่นะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยจ่ายเงินเพื่อจะได้เข้าไปถ่ายรูปกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ว่ามีความสำคัญมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะ พวกเขามองตัวเองว่า เป็นแบบเรียกว่าเป็นพระเอกในการเล่าเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เรื่องที่พวกเขาเล่าก็จะเป็นที่กล่าวขวัญกัน แล้วก็เหมือนกับพยายามจะสร้างให้รู้สึกว่าประเด็นที่เขาเล่าเนี่ยมันดูแบบมันดูเกินจริงนะคะ แล้วก็ดูแล้วน่าตื่นตกใจ แต่ว่ามันดูแบบ ดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกปั้นแต่งขึ้นมามากกว่า แล้วก็นอกจากนี้เขาบอกด้วยว่าคนกลุ่มนี้มีอคติแล้วก็เลือกข้างค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักข่าวไม่ควรทำเพราะนักข่าวเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับระบอบประชาธิปไตยรวมถึงแก้ไขความขัดแย้งและการสร้างภาพด้วย แมทฮันก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า หากสิ่งที่คนกลุ่มนี้ตั้งใจจะทำคือการทำงานให้กับประธานาธิบดีที่อ้างตัวเป็นผู้นำแห่งสันติภาพ ซึ่งทางกัมพูชาก็ได้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ สิ่งที่พวกเขาทำก็คือการส่งเสริมให้เกิดสันติภาพอย่างแท้จริง แต่กลับกัน สิ่งที่พวกเขาทำกลับเป็นเพียงการสร้างกระแสเพียงชั่วคราว สุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะทิ้งเรื่องนี้ไปโดยที่ไม่สนใจเลยว่ากัมพูชากับไทยจะเป็นยังไง รวมถึงความทุกข์ยากของเรื่องราวที่เขาได้สร้างขึ้นมา แต่ว่าพวกเขาสนใจแค่เพียงเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็รวมถึงผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น นี่คือการแฉ ครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ของนักข่าวตัวจริงแมทฮันต์นะคะ ทีนี้หลังจากการออกมาแฉตัวตนของไมเคิล อัลฟาโรปรากฏว่าวันนี้ค่ะ เว็บไซต์ Capitol Hill and Friends ซึ่งเป็นหน้าเว็บที่ไมเคิล อัลฟาโรใช้ในการเผยแพร่ประวัติข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองล่าสุดโดนปิดไปเรียบร้อยเข้าถึงไม่ได้แล้วนะคะ โดยการปิดเว็บในครั้งนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเขาบอกยังไม่ได้ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแต่คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่ตอนนี้สื่อหลายสำนัก ได้พยายามจะขุดคุยแล้วก็รายงานการทำงานของเขากิจกรรมทางการเมืองของเขาแล้วก็ทำให้เกิดความสนอกสนใจอย่างกว้างขวางว่าตกลงแล้วตัวตนที่แท้จริงของตัวของไมเคิล อัลฟาโรเนี่ยคือใคร การปิดตัวของเว็บยังไม่ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของไมเคิล อัลฟาโรนะคะแล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดโดยนักวิเคราะห์บางส่วนก็มองว่าการปิดเว็บนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ซึ่งสร้างความสนใจแล้วก็มีการตรวจสอบจากสื่อหลายแห่งคงไม่อยากให้เกิดการตรวจสอบอะค่ะก็เลยปิดเว็บนะแล้วก็ พยายามที่จะแบบหายตัวไปนะคะเพราะถ้ายิ่งเปิดเผยตัวตนเนี่ยก็อาจจะได้รับการขุดคุยแบบละเอียดลงลึกมากยิ่งขึ้นซึ่งอันนั้นแหละส่งผลกระทบกับตัวเขาอย่างแน่นอนแต่ว่าวันนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าผู้ชายคนนี้ไมเคิล อัลฟาโรนั้นไม่ใช่สื่อตัวจริงไม่ใช่สำนักข่าวจริงๆไม่ได้รับการยอมรับในแวดวงข่าวไม่ใช่สื่อของทำเนียบขาวเป็นเพียงแค่ล็อบบี้ยิสต์เป็นเพียงแค่สแกมเมอร์ที่อาจจะถูกจ้างมาเพื่อปั้นน้ำเป็นตัวสร้างกระแสให้เกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลดีต่อกัมพูชาแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น